วันนี้มาพูดเรื่องเหรียญยี่สิบห้าตังค์ทองเหลืองที่เราประกาศรับซื้อนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ทะเลาะกับลูกค้าค่อนข้างบ่อยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่อ่าส่วนใหญ่จะดูแค่พศเป็นหลักนะว่ามันมีพศอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ทองเหลืองปีสามสิบนะครับเหรียญนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณห้าล้านหนึ่งแสนกับอีกแปดพันเหรียญ นะครับ ราคาประเมินหนังสือสภาพไม่ผ่านใช้อยู่ที่สองร้อยแต่ว่าซื้อขายจริงๆมันก็ไม่เกินร้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว <laughs> ก็อันนี้ถ้าใครมีไม่ผ่านใช้สวยๆหรือว่าผ่านใช้ก็ก็ซื้อได้เหมือนกันนะตัวนี้ซื้อได้ ผ่านใช้ไม่ผ่านใช้มียี่สิบห้าตังค์ปีสามศูนย์เอามาขายเถอะนะครับ ก็เต็มที่ขี้หมูขี้หมาก็หลักสิบแหละ <laughs> เหรียญผ่านใช้นะอ่ะก็คือก็ยังดีกว่าเอาไปใช้ดีกว่าเอาไปทิ้งไว้หลังตู้เย็นนะครับยี่สิบห้าตังค์ทองเหลือง นะครับเอามาขายเถอะอันนี้ขายได้หลักสิบอ่ะ ก็ ยังดีกว่าคุณเอาไปทิ้งไว้หลังตู้เย็นครับ คุณก็ไม่ได้สนใจมันอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ แล้วก็ถัดมาครับอันนี้คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสี่สองอันนี้รับซื้อมาเป็นสิบสิบปีแล้วอันนี้หลายท่านน่าจะรู้แหละนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่หมื่นเหรียญนะครับก็เป็นตัวติดอันดับที่หนึ่งของเหรียญยี่สิบห้าตังค์อ่ะนะครับสภาพไม่ผ่านใช้ในหนังสือเขาประเมินไว้ที่ ห้าพัน นะครับแต่ส่วนใหญ่สภาพนี้ก็ต้องเป็นเกรดละ แต่จริงๆเกรดก็สูงกว่านี้นะ <laughs> มันเหรียญนี้ซื้อขายกันตามสภาพครับราคาสวิงสวิงเรื่องสภาพค่อนข้างโดดเลยแล้วครับต่างกันหลายหลายพันอะ เรื่องเรื่องสภาพจาก จากล่างไปบนอะไรเงี้ยราคาสวิงเยอะนะครับอันนี้ถ้าใครมีปีสี่สองก็มาเสนอได้มีเป็นแผงมีอะไรเสนอได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือปีสี่สี่อันนี้จะเป็นเหรียญที่มีปัญหามากเพราะว่าคนชอบเอาปีสี่ห้ามาขายส่วนใหญ่ปีสี่สี่ที่ผมซื้อมามันจะเป็นแผง แผงปีสี่สี่ซะส่วนใหญ่ครับแต่ซื้อเป็นเหรียญอันเนี้ย บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดูยากมากเพราะว่ามันจะมีคนที่มันแต่งหัวเลขห้าหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นรอยตรงเลข <laughs> ตรงเลขห้าตลอดเลย <laughs> มันมันไม่ใช่สี่แบบธรรมชาติเลยอะทำไมมันต้องมีปัญหากับเลขห้าตลอดเลยก็ไม่รู้นะครับแล้วเสนอมาขายก็มีแต่แบบนั้นนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเราดูไม่แท้เราก็ไม่จ่ายเงินซื้ออยู่แล้วครับมันเรื่องธรรมดาของคนทั่วไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าใครมีปีสี่สี่ส่วนใหญ่เป็นแผงเป็นอะไรเงี้ยก็ลองเสนอมาได้นะครับนี่รับซื้อหมดแหละปีสี่สี่เป็นแผงอ่ะไม่ปล่อยหลุดมือหรอก <laughs> อ่ะ ส่วนอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้อันนี้ตัวไฮไลท์เลยนะที่ที่เราประกาศรับซื้อคือยี่สิบห้าตังค์ทองเหลืองปีห้าหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะปีห้าหนึ่ง หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยในภาพเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยพศ ตัวเหรียญ น้ำหนัก ทองเหลืองอลูมิเนียมบอนด์เนี่ยครับแม่เหล็กมันจะดูดไม่ติดนะเพราะว่าเหรียญเขารุ่นแรกๆมันมันไม่ได้ใส่เหล็กเข้าไปข้างในครับแต่ว่ารุ่นหลังๆเขามีการลดต้นทุนในการผลิตเหรียญลงนะครับก็คือเขาไม่ได้ใส่พวกซิงค์เหลือไปละนะครับเหรียญเนี่ยข้างในมันจะเป็นเหล็ก แล้วก็หุ้มด้วยทองแดงด้านนอกนะครับ คือเขาไม่ได้ใส่พวกอลูมิเนียมพวกซิงค์อะไรลงไปบนเหรียญละนะครับ ก็คือเหมือนลดต้นทุนตรงนั้นลงไปนะครับ รุ่นหลังๆมันก็จะเป็นทองแดงนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์อ่ะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหล็กนะครับ เหรียญพวกนั้นไม่ได้รับนะครับทองแดงไม่มีตัวไหนที่รับเลยนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ส่วนใหญ่เป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าคนชอบเอาเหรียญปีสี่หนึ่งมาถามขายเรา อันเดิม <laughs> อ่ะก็ไอปีสี่สี่นั้นพยายามลบหัวเลขห้าใช่ไหมครับไอปีสี่หนึ่งเนี่ยก็พยายามบอกว่าเลขห้าแต่หัวมันสึกครับเนี่ย <laughs> มันจะกลับกันอันนี้ก็เจอตลอดเลยนะครับซึ่ง มันมันควรจะเป็นห้าที่แบบห้าธรรมชาติอะเลขห้าก็คือเลขห้ามันต้องมีหัวไหมครับมันไม่มีหัว ก็ให้คิดไว้เลยมันคือเลขสี่อะแต่ไปคิดว่ามันเป็นเลขห้าทำไม <laughs> อ่ะ นะครับถ้าใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีห้าหนึ่งก็เสนอมาได้อันนี้ซื้อ ห้าพัน นะ ยังไม่เคยได้เลย อันนี้อันนี้ไม่เคยได้ อืม อ่ะอันนี้อันนี้ดูแค่พศหลักๆนะครับไอ้สามเหรียญแรกก็ดูพศอย่างเดียวก็พอแต่มีปัญหาแค่แค่ปีสี่สี่แล้วนะครับส่วนปี ห้าหนึ่งเนี่ยเราจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนเนี่ยเอาเหรียญที่มันเป็นเหรียญศึกของปีสี่หนึ่งมาถามขายนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นเลขห้าแล้วเป็นปีห้าหนึ่งอย่างเงี้ย ดูง่าย <laughs> เลขห้าก็คือเลขห้ามัน มันก็ไม่มีอะไร ให้อันนั้นอยู่แล้ว <laughs> เลขห้ากับเลขสี่นะครับแล้วก็มันต้องเป็นทองเหลืองด้วยนะถ้าเป็นทองแดงไม่เอานะครับส่วนใหญ่ที่เจอกันจะเป็นทองแดงนะครับแต่ว่าทองเหลืองในหนังสือเขาบอกว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กับอีกหกร้อยเหรียญนะครับอันนี้รับซื้อได้เหรียญละ ห้าพัน นะตอนนี้ ใครสนใจก็มาขายได้นะครับ นี่หลักๆดูพศครับก็ถ้าแยกพวกนี้ไม่ได้ ผมก็คิดว่า ไม่ต้องไปหาแล้วเหรียญอะ <laughs> อันอื่นมันน่าจะยากกว่านี้ <laughs> ไอเหรียญพวกเสียนตรงเสียนตรงอะไรมันน่าจะยากกว่านี้ไหมครับอันนี้ดูแค่พศเองนะหลักๆอะ ดูแค่พศก็จะมีแค่ปีสี่สี่แค่นั้นเองอะที่ที่บางคนมันมันเหรียญมันปีสี่ห้าแล้วเหรียญมันจางๆแล้วก็ชอบออกมาบอกว่าเป็นปีสี่สี่แล้วมีหนำซ้ำยังไปบอกว่าเรารับซื้อไม่จริงอีกอะไรเงี้ยก็เหมือนเอามาหลอกขายขายไม่ได้ก็มาโมโหคนซื้อ <laughs> กับปีห้า ปีห้าหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นทองแดงก็ไม่เอานะครับถ้าเป็นทองเหลืองก็ซื้อได้ ทองเหลือง หลักๆหลักๆตัวนี้ไฮไลท์ก็คือโตทองเหลืองนะครับปีห้าหนึ่ง นะครับถ้านอกเหนือจากนี้ก็ ไม่ได้ซื้อจากพศแล้วครับอาจจะเป็นพวกภาษีตรงหรือว่าอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็ต้องไปดูกันอีกที